พบกันครั้งแรกกับรายการ B Switch ตอนนี้เสนอ เอาชีวิตรอดในวันแรก
สวัสดีครับ ผมลอยบีสวิตนะฮะ ผมชื่ออ่านนะครับ
ผม สเลเยอร์สวิตนะครับ ชื่อแชมป์ครับผม
ผมออฟบีสวิตนะครับผมชื่อออฟครับ
แล้วผมก็ชื่ออาร์ตครับผม อาร์ตมีสวิต เนี่ย
ตุ๊ดมากครับตุ๊ดมากครับ โอ้โห
โอ้จบครับ
คุณอาร์ตครับ
จบเลยครับ พี่น้องครับ
ไปฮะเราก็สร้างบ้านดีกว่า
วัน
วันนี้ครับ
หาบ้าน
นี้เราก็จะมาสร้างบ้านในถ้ำกันนะครับ
หนูอยากกินปลาหมึก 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 อยาก
โอ้
ปลาหมึกมันอยู่เฉยๆจะไปกินมันอีกเหรอครับพี่อาร์ต
กินปลาหมึกต้มอ่ะ
คุณอาร์ตครับ โตแล้วนะครับ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
คุณโตนะครับพี่
ตัดไม้ก่อนเลยครับมาถึงอ่ะ
เราจะอยู่ เออ
เฮ้ยมันโตเกียวดิฟเนี่ยเนี่ย
เออ เรา
จมน้ำ
เราตัดไม้กันก่อนนะ
โอ้โหเซิร์ฟนะนะ
จัดไปครับ
อืม
แม่งดีจริงของ
คือ
ตอนนี้
มันดี
ว่า
ก็อย่างนี้ฮะตีไม้
ตัดไม้เซิร์ฟนี้ครับ มัน มันเกรียนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
โคตรดีเลย
อ่า
ฮะ
แจ็คพอตครับ
ดูเลยครับ
ไม่ไม่
แจ็คพอต
ดูครับแม่งตัดต้นเดียว
แจ็คพอต พอต
แม่งตัดตรงไอ้นี่ครับ
มาทั้งยุง
ล่าง
ตรงบล็อกบล็อกล่างแม่งหายหมดเลยครับ
ปุ๊บเบาะ
เอาละครับ
ดูครับเนี่ยครับ
ตีฮะ
นี่
โอ้โห
อ้าวจิกจิกมาหนึ่งครับจิกมาสอง
ครับโอ้โห
แม่งปวกมากจริง
อันครับ
อะไรจะมัน perfect ขนาดนี้
อืมไม่ต้องลำบากขึ้นไปปีนเหมือนเซิร์ฟเวอร์
คือว่าอันนี้เราเปิดกันเองนะครับ แบบช่วยแบบเออ
เอาเอาหลงหลงแอดเอ้ยเอ้ยหลงตัก
เรา เราอาศัยเขาอยู่กันนะครับ
เอ้ย ไปไหนกันแล้ววะหลงหลง
หลังหลังหลังแต่ก็
อ๋อ
ตากล้องตา
แต่กล้องผมมาก
หลังครับหลังครับ
ตากล้อง
หลังไหนอ่ะอ๋อ
ตากล้องเมา
หลงครับทิ้งทิ้งทิ้งตากล้องเลยไงครับเนี่ย
<laughs>
ก็เราจะมาอยู่ติดทะเลทรายกับสโนว์นะครับ วิวมันดีครับ คือว่าแค่นั้นแหละครับ
ปุ๊บแหมสบายงานนี้ตีข้างล่างให้ได้หมดเนี่ยแจ็คพอตไปฮะพี่อาร์ต
ลุ้นโชค กับโออิชิ
อืม
<laughs> มันเกี่ยวอะไรครับพี่อาร์ต
ที่มีตุ๊กแกห้อยป่ะครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ อันนี้เป็น
<laughs>
อันนี้มีปลาดุกครับปลาดุกกับ เอออะไรวะเดี๋ยวก่อนนึกไม่ออก เออไม่เอาละไม่เล่นมุกแม่งละอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยน
แปลกครับแปลกอยากจะบอกว่าพี่เล่นแปลกครับ
อย่าอย่าครับ เล่นแป๊กครับไม่เอาครับ
โอเคครับครับครับ
เฮ้ยแล้ว
ก็วันนี้เรามาแค่
ไปไหนกันเนี่ย รอผมมา
แค่เกม Minecraft อย่างเดียวนะฮะ แม่งคอมกากเกินนะครับ
เอ้า
คอมผมว่ากาก
จังไรเออครับ
ใช่ครับใช่
สุดๆเนี่ย
แค่เล่น Minecraft ก็จะมีปัญหากันหมดแล้วครับ
ผมกาก <laughs> โอ้ยกระตุก
เฮ้ยคอมผมไม่เห็นแรกเลย
กำเบยกำเบย
กำเบยกำเบ
คุณออฟ
ย
เฮ้ย เดี๋ยว
โอ้ยค้างครับ
ใจจี้จุดเบ
เดี๋ยว
ยใจจี้จุดเบย
เดี๋ยวผมว่างๆเราไปวีรีวิวบ้านนายดีกว่า
เนี่ยคุณออฟเนี่ยคุณออฟคอมใน
โอ้คุณถ้าคือคุณจะมานะโอ้โหอย่าดีกว่า
เนี่ยว่า
เดี๋ยวบ้านผมจะยิ่งตอนสภาพตอนนี้มันก็ยังยิ่งไม่เป็นบ้านอยู่แล้ว
<laughs>
แล้วคุณมา
ทำไม
จะเป็นอะไรเนี่ยจริง
ลกครับ เละเทะไปเลย
เราเอ่อ
เฮ้ยเจอเป็ด เฮ้ยเจอไข่เป็ดด้วย
ฮะ
ไก่
ไข่ไก่
เป็ดห้ามึงดูมึงดูไงเป็ดวะตากล้องตามึงถั่วอะไรไอ้ห่าลาก
อ้าว เอาเหรอ มันคือตัวอะไรเนี่ย
แต่กล้อง เหล่าอะ
ปลาดุกเหรอมันคือปลา
ปาไข่ใส่แม่งปาไข่ใส่แม่งเลยตากล้อง
เอ้ยเชี่ย
เฮ้ยหมู
ตากล้องตากล้องกินหักกินผักบุ้ง
หมู หมู
อุ้ย
มาครับ
หมู
<chuckles>
หมู
อ้าวเจอหมูหมูดงหมูเลยไอ้เล่า เล่า
หิวหิว
เล่า
เอ้ย
หมูหมูเฮ้ยเอาเฮียคำค้างอะกำเบยไปเลยงานนี้ อ้าว
ขาหมูครับ
เรียบร้อย
โอ้ยออร่าขึ้นรอบตัวเลยครับผมกินเนื้อซอมบี้
ย่า ได้มาสองชิ้นครับพี่น้องครับ
เออฆ่ามัน
เออ
วิ
มันเลย
หมู
อ๋อแล้วพวกคุณไปไหนกัน
อ่า วันนี้เราจะมา
เฮ้ย ฆ่าหมู
ทำอะไรกันดีข้าวหมูกันนะครับ
วันแรกเราต้องฆ่าหมูก่อนเลยทั้งฟาร์มทั้งฟาร์ม
แม่งโคตรว่างเลย
อ้าวหมูจมน้ำตาย
หมู
หาถ้ำดิครับผม
เอา
เอาหาถ้ำครับภารกิจของเราคือหาถ้ำไม่ได้มาฆ่าหมูอ้าว
อือ เออมาฆ่าหมูโอ้
อ่าใกล้ๆนี้ก็จะถึงวันกินเจนะครับ
<chuckles>
ต้อง
อย่าแตกเจกันก่อนนะครับพวกผมนี่
แตก
วันวันเดียวที่แตกครับไม่กินหรอกครับแม่งเจครับ
เจ๊แตกก่อนด้วยครับ
ตะบะแตกเนี่ย
กระบะแตกครับทนไม่ไหวอะ
<laughs>
ไปฮะงานนี้เราก็หาถ้ำอยู่ฮะดุกดิกดุกดิก โอ้ย
ก็กินเจก็มันได้บุญอีกอย่างนะ ถูกปะ
ฮะแต่พวกเรากินไม่ไหวอะทนไม่ได้ฮะ เออ โอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะเจอถ้ำฮะหาถ้ำมานาน
โอ้คงเป็นชาติหน้าครับคงจะเป็นชาติหน้าเลย
ว่าเซิร์ฟนี้ เซิร์ฟนี้หาบ้านไอ้หาไม้ง่ายมากครับแม่งบล็อกเดียวแม่ง
ง่ายมากครับเพชร <chuckles> ได้ทั้งยวง
หายหมดเลยครับ
<laughs> นู่นนู่นได้ถ้ำแล้ว
ดี
ตรงนู้นไง ภูเขานี่ไง
ไหน
ไหนไหน
ถ้ำนี่ไง
โอ้
เอาตรงนี้เลยไหม
รอค่อยแน่ค่อยค้างเอ้ย
โอ้ยแมปไม่โหลดครับผมแมป
สูงมากสูงมาก
ตัวไหนอะ
ไม่โหลดครับ
เนี่ยตรงเนี้ย
ค้างครับค้างครับรอรอด้วยครับ
ขุดเลยขุดเลย
แหละ
ตรงนี้เลยเหรอครับ
ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้
ตรงนี้ไม่ดีกว่าเหรอ
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เฮ้ย
ตรงไหนอ่ะเอาลงอีกอะเอา
โอ้โหทำไมคอมมันค้าง
ตรงไหนครับ
ลงอ๋อ
อย่างนี้เนี่ย
ตรงนี้ก็ได้ครับ
ตรงนี้เหรอ
ตัดต้นไม้ก่อน
โอเคครับ
พี่อ่านพี่ออฟพี่อาร์ตครับรอด้วยฮะของค้าง
ก็แนะนำ แนะนำวันแรกนะครับก็ให้ สร้างบ้านในถ้ำดีจะดีกว่านะฮะ
อืมวันแรกเราต้องสร้างบ้านในถ้ำก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไม้ที่หลังบ้านไม้ที่หลัง
ครับเพราะมันจะเป็นการแบบยังไงอะสะดวกมากกว่าครับ
อืม
ถ้าจะเล่นใน single play เวลามันจะเร็วมากกว่านี้ อันนี้เราเล่นแบบในออนไลน์ใช่ปะ
ครับออนไลน์ครับผม แบบ นะฮะไมโครฮะเห็นเพื่อนเขาบอกครับไม่รู้เรื่องฮะอะไรคือไมโครไมโคร
ไมโครเวฟครับไมโครเวฟ
รู้จักกับไมโล
<chuckles>
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
<laughs> เอาวะ ไม่รู้ครับ
คุณอาร์ตครับ
ยังไม่ถามครับ
คุณอาร์ตครับเอ่อ
วอนอะไรครับ
คราฟคราฟไม้ให้ผู้ชมดูหน่อยครับ
อ้าวครับไปแล้วครับไม่ครับเสร็จไปแล้วครับ
ไม่เป็นไรแล้ว
นะเรา
คราฟพวกพี แอ็ก พี แอ็ก ให้ผู้ชมดูหน่อยครับ
จัดไปอย่าให้เสียครับ
โอ้ย
ว่าการสร้างบ้านแบบในถ้ำคือแบบยังไงอะ มันจะได้แบบพวกหินนะครับเอาไว้ทำแบบ
เอาไว้ทอดปลาดุกนะครับ
ยังไงอะพวก
หิน
โอ้โหเอาหินทอดปลาดุกบ้าง
ถ้าเราหิวเมื่อไหร่ก็จับมันทอดเลยครับ
ห้าหินทอดปลาดุก
เจริญละมึง
หินพ่อปลาดุกโอ้ตายแล้ว
เจริญแล้ว
เอาตายแล้วเหรอปลาดุกตายแล้วเหรออะไรตาย
เฮ้ยเจอถ่านนะเจอถ่านนะฮะ
ขุดดีครับผม
เจอถ่านก็ขุดเลยครับ
นี่ครับนี่ฮะเจอถ่านกับน้ำฮะอยู่บนหัวเลย
เย่
รีบครับเพราะมันเดี๋ยวใกล้มืดแล้วครับ
เจ็ดเค
พี่อ๊อฟครับพี่อ๊อฟครับตีครับพี่ครับผมค้างครับเชิญพี่ตีไปก่อนนะฮะ
โอ้โห ครับผม ครับผมเดี๋ยวผมไปครับ
นี่จะมีปัญหามากฮะ
อืมพังทิ้งครับผม
แอะ <laughs> ขนาดไหมครับไม่ขนาดนี้เลยไม่ไหวอะไม่ไหว แอะ
ใจจี้จุดเบย
<laughs>
คือว่าการแบบยังไงอะ
โอ้ย
เอาแบบเรามาสร้างในถ้ำก็คือแบบเราจะได้หินด้วยใช่ไหมครับ
ได้เลยนะครับไม่ชัดครับไม่ชัด
ได้ได้หิน
หิน
อ๋อครับครับชัดแล้วครับ
ครับ ไม่ได้ไม่ได้อันนั้นครับติดเลทแล้วครับ
อ๋อครับ อ๋อครับ
แต่กล้องติดเลทนะฮะ
แต่ลองตะกล้องนี่เออ
รายการเราติดเรทแน่พูดเลย
<laughs>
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 เออแต่กล้องพับติดเลทนิดหน่อย
รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ดี
<laughs>
ไปก๊อปคิวมาครับ
อะไรวะ
<laughs>
รายการนี้เหมาะตั้งแต่เด็กอายุสามขวบขึ้นไป
เออ ฮะ
สามขวบเขาจะมานั่งดูเหรอ
โอ้ย
ตะกล้องนี่แม่
เออ
เรา ผู้ชมที่มีอายุมากกว่าห้าสิบปี
ไม่ไหว สามขวบ
ถ้าสามขวบถ้าสามขวบมาดูนี่โอ้โห
ขึ้นไป
นับถือเลยครับพี่น้อง
เจริญแล้วรายการเราอ่ะจริง
เนี่ย อึบอึบอึบ แอะ
เขาคงงงแหละครับว่าพวกเราทำ
<coughs>
เฮ้ย
อะไร
ใจจี้จุดเบย อุ้ยอุ้ย
เอ๊ะ
วาย
แต่กล้องอะไรเนี่ยฮะ
วาย นี่มันประเทืองนี่วะเออ
ขุดถ่านครับขุดถ่าน
หยุดดิครับหยุดดิครับ
เอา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 ลุกครับลุกครับแล้วครับลุกลุกแล้วครับลุกลุก
นี่คือถ่านครับตะกล้องมาถ่ายฮะ
เออ
เอาถ่ายครับถ่ายถ่านครับ
เฮ้ยคอมค้างครับ
นี่คือถ่านนะ
เราไม่เคยเห็นถ่านมาก่อนนะครับเราต้องถ่าย
ถ่ายไปแล้ว วิ มีปัญหาเล็กน้อยฮะหลุดครับ
กำครับ
จะไอ้ทางนี้คือทางขึ้นทางนี้อันนี้อ้า
เรียบร้อยครับหลุดครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยเข้ามาตามที่หลังก็ได้ครับ
เราต้องขุดลงไปชั้นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ขุดบ้านให้ลงไปชั้นหนึ่งนะครับมันจะเซ็กซี่มากเลยบ้านหลังบ้านหลังนี้
มีปัญหานิดหน่อยกับคอมนี้
เซ็กซี่ด้วยนะ
คือว่าอยู่กันสี่คนแม่งอยู่กันแค่นี้ครับโคตรรันทดเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผม
นายเป็นเดียว
เฟี้ยวครับเฟี้ยวเน้นเฟี้ยวครับ
ทำไฟดีกว่าเอาเอา
แบ่งกันทำนะฮะ
เดี๋ยวผมทำไฟแล้วกัน
ตะกล้องตะกล้องนี่ขุดขุดไอเอ่อพวก พื้นที่ไปเดี๋ยวผมหาขุดเอง
เออ เออ
อืมเอา
ครับ เอ่อคุณอ๊อฟทิ้งถ่านไปไหมครับเอ้า
เอา
อยู่กับผมครับ
เหรอ
เอ้ย
<laughs> ลอกทิ้งให้ผมไปเนี่ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เอ้างงงง
เอางง
งงเบย งงเบยงานนี้เอ้ยเมาลั่น
งงเบยงงเบย
งงเบย <laughs> เลิกใช้เบยเถอะวัยรุ่นภาษาวิบัติมาแล้วนะฮะ
รายการเราเริ่มวิบัติแล้วเบยเริ่มวิบัติเบย
อืม
โดยเฉพาะตากล้องเนี่ยทำวิ
เบยเต็มไปหมด <laughs>
กับตากล้องแม่งดูดกัญชามาครับ
ตากล้องไม่เกี่ยวเบย
อ้าว
วันนี้ตากล้องเขาลมณ์ดีครับ
อ้าว อ้าวใครชักกระตุกครับใครชักกระตุกอ้าวอ้าว
ผมครับผมครับ
โอ้ยชักแล้วกระตุกด้วยเหรอครับโอ้โห
อาหารหมดเหรอ
สร้างสร้างสร้างเตาสร้างเตาให้หน่อยครับ
ร้ายกาจจริงๆนะครับ ร้ายกาจจริงๆชักแล้วกระตุกด้วยนะครับ
ฟังเอา
เตาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการเองเฮ้ยใครตากล้องสร้างก็ได้
ร้ายกาจจริงๆ
ตากล้องสร้างให้ผู้ชมดูหน่อยครับ
สร้างอะไรครับ
โชว์หน่อยครับตากล้อง
สร้างเตาเตาเตา
พี่อ่านนะครับพี่อ่านนะครับพี่อ่านนะครับเนื้อหมูอะ
เตาเผา
วันนี้
เนื้อหมูอะ
เตาเผา
บ้านสร้างกันไม่เป็นเหรอครับรอรอครับรอครับ
เนื้อหมูอะ เหลือสองอันนะเหลือสองอัน
เตาอะครับเตาเราสร้างไม่ยาก
ครับ
เราไม่ได้สร้างในนี้ครับ
ครับผมเอาไว้กินนะ
แต
ผมแค่วางหลอกๆ
สองอัน
่
ไว้
ตากล้องแม่งมั่วครับ
ตอนแรกผมวางหลอกๆไว้ครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเอง อ่าเราต้องวาง
อ่ะอันอันอัน
โอเคเรา
ฮะ
มาเอาอาหารไปอ่ะ
ได้มาเตาหนึ่งแล้ว
ไม่พี่อ่านได้แล้วพี่อ่านได้แล้วพี่อ่านได้แล้ว
ไปจี้ผมมาเนี่ย
แล้วก็วาง
ได้แล้วเหลือเหลือเตาเผา
เนื้อ ทำไมหน้าแม่งเหมือนกันเหลือเกินวะ
เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำตากล้องทำเออนั่นทำแล้วน่ะ
เราต้องทำสองอันนะครับ
มึงเป็นญาติกับกูเลยหน้าเหมือนกูจังวะฮะ
สองเตานะครับ
ไป
เอา
ตากล้องช้าๆนะครับเขาดู
เอา
เอาให้ดูไม่ทันก็กรอกลับไปดูใหม่ครับ
ไม่ทันครับ
โอ
กวน้ตีนครับ
<laughs> เสียว